คิตตัน คิตตัน อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ
เมื่อกี้ได้คูโบต้าด้วย
ได้เลย ไหนทำใหม่สิทำใหม่ ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา อ้าว กระแป๋งรั่ว
อะไรอะคืออะไร
<laughs> กระแป๋งรั่ว ตักน้ำไม่ได้ ระวังหงายหลังนะคะ <laughs> กลัวเหรอ
ตกใจ
สนุกไหมสนุกไหม
ไปโรงเรียนอยู่อนุบาลสองเนี่ย ตอนนี้พาเนี่ยเอาน้ำมา คว้างใส่เด็กๆจนเปียกหมดเลยที่โรงเรียน
สนุก ชัยโยหน่อยชัยโยหน่อย
จะขึ้นแล้วเหรอ <laughs> ทำไมคิดตั้นจะขึ้นแล้วเหรอคะ
อยากเล่นอะไรแล้ว
ใครสวัสดี
ไปยะ
<laughs> สวยจังเลย
ตรงนั้นสนุกไหมครับพี่เดฟถาม
สนุกมาก
หายไป เบาๆเบาๆค่อยๆทำ
ใส่ชุด
ตีขึ้นมาด้วยหมุนขึ้นมาทำให้ทั่วเลย หมุนขึ้นมาหมุนจากข้างล่างขึ้นไป
อืม ว้าว นี่ของจิ๋วเหรอคะ นี่อะไรคะ
ใช่ครับตัวนี้สอนปั้นจิ๋วครับ สอน ดี ไอ วาย เครื่องประดับ อันนี้จะเป็นจี้แถมพวงกุญแจ อันนี้เป็นจี้พวงกุญแจนะครับ อยากทำแบบไหนดีลูก หรือจะทำแบบอ่างปลาแบบนี้ลูก นี่ อันนี้จะเอาทรายตักเป็นชั้นๆ
ทำอ่างปลาไหม
แล้วครูมีสัตว์ทะเลให้หนูเพ้นสีนะลูกนะ
เอาไหม
เอาแบบไหนดีลูก อันนี้สองร้อยเครื่องประดับสองร้อยปั้นจิ๋วเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยนะครับ
หนูเอาอะไรดีคะ
ครับ แต่ถ้าปั้นจิ๋วตอนนี้หนูยังไม่เคยปั้นครูเลือกได้แค่กลุ่มนี้ก่อนนะ เอาอ่างปลาใช่ไหมลูก
เอาอ่างปลาเลยได้ค่ะ
ได้ถ้าอ่างปลานั่งโต๊ะนั้นได้เลยครับผม เดี๋ยวครูเอาอ่างมาให้นะ
ย่าใช่ไหม
เดี๋ยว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 คุณแม่เอาสีฟ้าออก เออ หนูจะทำสีอะไรหนูก็เอาสีนั้นไปอยู่ใกล้ๆอ่ะ
มันเหมือนทรายเลย
อ่า
เอาบางๆนะลูก เพราะเดี๋ยวเรามีปลา
หิน หินเอานิดเดียวแค่นั้นแหละ
สัตว์ทะเลอีกค่ะ
แล้วก็วางวางให้ทั่วๆ เอ๊ะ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  ไอ้นี่นั่งไอ้นี่นั่งได้ โอ้โห ทีละร้านทีละร้าน
มากันเยอะ
เอาร้านนู้นก่อนเหรอ อ่า โอเค
เปลี่ยนไหม
ไหว้สวยค่ะ ขอบคุณค่ะ ว้าว ขอบคุณนะคะ ไปเอาเจล ไปเอาเจล
ตอนนี้
ไหนเขาดูหน่อย
แต่ไม่มีภาษี
เขาดูหน่อย
ทันไหมเผื่อเขาเรียกเก็บภาษีแวตนะ
โอ้มันเป็นน้ำ ใส่น้ำร้อนด้วยเหรอ
ค่ะสำหรับร้านพันไม้ Cafe and Farm นะคะ วันนี้สนุกมากๆเลยนะ พิกัดเนี่ยอยู่ที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีค่ะ ก็บ้านแม่อยู่ชานเมืองโซนสายไหมนะ ใช้เวลาประมาณเอ่อ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีค่ะ ซึ่งร้านเนี่ยเขาจะเปิดเฉพาะวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เท่านั้นนะ สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะ ในร้านเนี่ยก็จะมีอาหารขาย มีเครื่องดื่มขนม มีกิจกรรมต่างๆ เหมาะมากๆเลยกับครอบครัวนะคะ ที่จะไปใช้เวลาวันหยุดด้วยกันนะคะ เด็กๆเนี่ยสนุกมากเลย ถ้าเด็กคนไหนชอบเล่นบ่อทรายอย่าลืมเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ กดไลค์กดติดตามให้แม่ด้วย สวัสดีค่ะ